โอ้ใส่สวยใส่สวย โอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่ พี่น้องเห็นบ่ใส่งามเลย โอ้โหหลุดหลุดหลุด โอ้ยใส่สวยพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีมาพบกับผมเกากับเปียกวัยรุ่นทำกินครับพี่น้องมา นี่พาพี่น้องมาใส่เป็ดตามคลองเก่าครับพี่น้อง แต่ก็มาไกลเติบอยู่ มากินนอกหมู่บ้านครับพี่น้อง อันนี้ก็มาใส่ตามเที่ยงเลยพี่น้องลูกโคตรฮ้อนเลยพี่น้องเอ้ย ใส่ตามคลองครับนี่น้ำมันไหล นี่น้ำมาจากพุ่นเลย ทาง หมู่บ้านผมนี่แหละมันมาไหลมา นี่มาไกลอยู่พี่น้อง ก็เลยมาใส่ ฝั่งนี้มันเป็นต้นทางพี่น้อง พุ่นปลายทางอยู่ทางพุ่น เพื่อปลาใหญ่มันมาอยู่เลาะต้นทางครับพี่น้องมา ห้อยเบิ่งแล้วบ่ค่อยมีคนมาใส่เด้ ไปลองใส่เบิ่งเหยื่อเขียดคือเก่าครับพี่น้องกับเบ็ด50กว่าหลัง ใส่ตอนกลางเว้นนี่แหละเผื่อปลากินกันตอนกลางเว้นครับ โอ้ยกินยาก จับซุมือหลายก็เริ่มหมดพี่น้องเอ้ย รุ่น แต่รุ่นใหญ่ๆนี้แล้ว ปลามัน น้ำไหลแห้ง อันนี้เป็นคลองใหม่คลองบ้านลักเลยพี่น้อง ก็ใส่เสร็จแล้วนั่งพักนั่งหยังก่อนพี่น้องเอ้ย เหยื่อเขียดเหลืออยู่มัน10กว่าตัวเองพี่น้องใส่บ่หมดซ้ำนี่ เบ็ดใส่บ่แล้วเหยื่อเขียดหมดก็เลยเก็บไว้ยามนะ ไปครับพี่น้อง ตอนนี้ก็เวลาเกือบทุ่มหนึ่งแล้วครับ มายามเบ็ดครับพี่น้อง มายามเบ็ดนำกัน พอดีตอนกลางเว็นมันบ่ค่อยถืกครับ ถืกตัวหนึ่ง ก็เลยบ่ได้ถ่ายพี่น้อง มาลุ้นตอนกลางคืนนำกันเลยพี่น้อง ไปครับ ว่าหมานปานใด ไปครับพี่น้อง มันหมานนำกัน ตัวใหญ่พี่น้อง เห็นตัวใหญ่วะ มากินเหยื่อ เหยื่อหมดพี่น้อง โอ้ย ตัวใหญ่ๆ เลย ใส่เหยื่อกันพี่น้อง ใส่เหยื่อกัน ไปครับ ใส่ตรงไหนครับ ปลากัดน้ำดีเด้พี่น้อง ฝนตกรินๆ โอ้ เอาเบ็ดคืองอจั่งซั่น นี่พี่น้อง งอ ถืกบ่น้อง งอซื่อเนาะ เดี๋ยวๆ มันงอลงเลยพี่น้อง โอ้ ถืกพี่น้องนั่น ถืกน้องเด้งน้องเด้งน้องเด้งอยู่เลย ถืกครับน้อง ถืก บ่นั่น แต้มแรก แต้มแรกมาแล้ว แต้มแรกพี่น้อง เท่าไข่ เท่าไข่ แต้มแรก สะสมแต้มพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวแต้มสองก็มาพี่น้อง ไปพี่น้อง ไปครับ ไปครับพี่น้อง โอ้ย กัดจนเหยื่อหมดพี่น้อง ถืกเนาะ ถืกเนาะ งอ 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 ปลาดุก ปลาดุกนี่หว่า โอ้ ปลาดุกใส่สวย พี่น้อง สวยๆ นี่ ถืกปลาดุกพี่น้อง โอ้ ถืกตรงนั้น บ่ได้ถืกตรงปาก นี่ครับพี่น้อง ปลาดุก ปลาดุกมากินเหยื่อเขียดพี่น้อง ผมเกาะเหยื่อเขียดตายแล้วครับ ใส่เงา นี่ครับ นี่ครับ อันตราย ใส่สวย ใส่สวย ไปครับพี่น้อง แต่ไปทางไหนเนาะ นี่เหยื่อหมดพี่น้อง ใส่ข้างหน้าอยู่ ข้างหน้าก็เหยื่อหมด โอ้ ปลาค่อ ปลาค่อ ไปครับพี่น้อง โอ้โห ถืก ถืกพี่น้อง เห็นบ่ ไซส์งามเลย โอ้โห หลุด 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 โอ้ย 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 ใส่สวยๆ ใส่งาม ใส่งามพี่น้อง นี่ครับ ใส่งาม เหยื่อหมดพี่น้อง โอ้ย เสียดาย ปลากำลังกัดนี่ก็เสือกเหยื่อหมด พี่น้อง เหยื่อหมดพี่น้อง เหยื่อหมด โอ้ย ใส่งามพี่น้อง เกาะ เกาะแป๊บเดียวพี่น้อง กินดี นั่นหมดอีกแล้วพี่น้อง แต่ว่ามีเหยื่อครับ โอ้ เสียดาย ก็ได้แต่ไว้นี่ละ มื้ออื่นมาเลย เหยื่อหมดพี่น้อง อันนี้ก็เหยื่อหมดอีกแล้ว โอ้ย หอยกัดไหม เฮ็ดจั่งใดเนาะ บ่มีเหยื่อใส่นี่เนาะ ไปครับพี่น้อง ตอนนี้ก็ยามเสร็จแล้วพี่น้อง ใส่ประมาณ 30 กว่าหลัง ปลากัดดีครับ แต่บ่ค่อยติด เหยื่อหมดครับพี่น้อง ก็ถืกอยู่สามโต ก็โตไซส์งามๆอยู่พี่น้องวะ ครับ ก็เลยปล่อยไว้ นี่ครับพี่น้อง สามโต มีสามโตครับพี่น้องเอ้ย มาตอนแรกสองโตครับพี่น้อง ไปครับ ถ้าลุ้นมื้ออื่นตอนเช้าเลยทีเดียวเลยครับพี่น้อง ว่าจะมีแต้มหมานปานใดครับ ฝนตกเลยรินปลากัดดีครับ แต่บ่ค่อยติด ไปครับ ไปครับพี่น้อง ตอนนี้ก็ได้เวลารื้อเบ็ดแล้วครับพี่น้อง นี่ก็ 7 โมงครับพี่น้อง วันนี้มันมาสายเลยครับพี่น้อง มาจากกรีดยาง ก็เลยมายามเบ็ดไปพี่น้อง ยามเบ็ดไว้ ใส่เหยื่อไว้เลยพี่น้อง สิบ่ได้รื้อครับ ใส่ไว้เลยครับ ไปครับ ลุ้นไปนำกัน ว่าจะมันหมานบ่ ไปครับ ถืกบ่ เอ้า เบ็ดคือไปจังซี่วะ โอ้ ถืก ถืกพี่น้อง ถืก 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 โอ้ ใส่สวย ใส่สวย โอ้ ตัวใหญ่ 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 ตัวใหญ่อยู่พี่น้อง เห็นบ่นั่น ดำปี๋เลย ดำปี๋เลยครับ เดี๋ยว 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 ดำปี๋ก่อนพี่น้อง โอ้โห ดำปี๋เลย ใหญ่เลยพี่น้อง เดี๋ยว เดี๋ยว โอ้โห โอ้โห เดี๋ยวผมปลดก่อน โอ้ย ใส่สวยพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง ใส่งาม นี่ครับ โอ้ย เท่าแขน นั่นนะ หาย โอ้ เบ็ดงอ เบ็ดงอ ถืกบ่เนาะพี่น้อง เบิ่ง งอลงล่างคักเลย โอ้ ถืก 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 เห็นดิ้น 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 พี่น้อง เดี๋ยว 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 ปลดก่อน นี่ครับพี่น้อง ตัวที่สอง ติดต่อกันเลยครับ นี่ครับ ตัวที่สองที่ต่อกัน หมานอยู่พี่น้อง ยามตัวที่สองติดต่อกันเลย ใส่เหยื่อกันพี่น้อง สิบ่ลื้อเบ็ดครับ ใส่เหยื่อทิ้งไว้เลย เหยื่อจากเมื่อวานนี่ ไปครับ ไปต่อ โอ้ เบ็ดงอลงสั่น ถืกอีกบ่ โอ้ย บ่ถืกครับพี่น้อง ใส่เหยื่อกันครับ เบิ่งคันเบ็ดนี่พี่น้อง พุ้น เขาให้พุ้น โอ้ย ไปดึงขาดเลย เสียศูนย์เลย บ่น่าดึงเลย ไว้ครับ โอ้ ถืกปลาดุกตายเลยพี่น้อง โอ้โห นี่ ถืกปลาดุกจนตาย ถืกปลาดุกจนตายพี่น้อง กินเหยื่อเขียด ผมเอาไปเหยื่อเขียดตายจมน้ำไว้ เพื่อปลาดุกมันมากิน นี่เหยื่อหมดพี่น้อง เหยื่อหมด เกาะเหยื่อก่อนเด้อพี่น้อง เกาะเหยื่อก่อนครับ ไปอยู่ นี่ก็หมด ตรงนี้ดิ อุ้ย เบ็ดงอ อยู่บ่เนาะ อุ้ย อยู่หาง โอ้ย ตัวใหญ่เลยพี่น้อง ตัวนี้ ดำปี๋เลยพี่น้อง ตัวนี้ดำปี๋เลย เห็นไหมพี่น้องนั่น ดำปี๋เลยพี่น้อง โอ้ หลุด หลุดบ่ โอ้ หลุดพี่น้อง ตัวใหญ่เลยไหม โอ้ ลืมจับไว้ โอ้โธ่ นี่นะพี่น้อง โอ้ ใหญ่ๆ เมื่อกี้ใหญ่กว่าซูซีนี่แหละ ตายพี่น้องนี่ โอ้ ตาย คงตายแล้วพี่น้องนี่ โอ้ย ใหญ่เลยพี่น้อง นี่เด้ เหยื่อหมดพี่น้อง เดี๋ยวตอนแลงมาเกาะเหยื่อ กลางเว็นผมไปหาซ่อนเขียดก่อน โอ้ ถืก ถืก ตัวนี้ถืก เล่นอยู่นั่น ดำปี๋เลยพี่น้อง ดำปี๋เลย ดำปี๋เลยนะ แต่บ่ค่อยใหญ่ บ่ค่อยใหญ่พี่น้อง เออ โอ้ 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 ตัวใหญ่หลุดเนาะพี่น้อง โอ้ เสียดาย เออ นี่ครับ มันหมาน หมานแฮงนี่ มันหมานเลยพี่น้อง เอ้ย ตัวนั้นยังเสียดายบ่เซาอยู่พี่น้องเอ้ย เอ้า เฮ็ดได้ล่ะ เอาไหม เอาไหม อยู่นั่นแหละ เดี๋ยวมากินเหยื่อคือเก่าแหละพี่น้อง เหยื่อหมดพี่น้อง ต้องเดี๋ยวค่อยมาต่อใหม่ ต่อเพิ่ม เบ็ดงอพี่น้อง พุ้น บ่แม่นถืกอีกบ่ เห็นบ่พี่น้อง โอ้ย หลุด วันนี้แหละพี่น้อง เดี๋ยวค่อยมาเกาะเหยื่อใหม่ ไปครับ ไหนเนาะ เบ็ด เบ็ดหาย อยู่ทางไหนเนาะเบ็ดนี่ ถึกหรือบ่ถึก อุ้ย หลุด ถ้ายามตอนกลางคืนยามได้เนาะพี่น้องเนาะ แจ่มเลยนี่ ไปครับพี่น้อง ตอนนี้ก็ยามเบ็ดเสร็จเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง เบ็ดหายคันหนึ่งพี่น้อง หาจังได๋ก็หาบ่เห็น แสดงว่าปลาดึงไปแล้วมั้งพี่น้อง หาบ่เห็นเลย บ่ได้รื้อเบ็ดดอกครับพี่น้อง เอาไว้ เดี๋ยวจักหน่อยไปหาซ่อนเขียดมาใส่เกาะใหม่ อ่ะ นี่ผลงานครับมื้อนี้ อู้ เสียดายตัวใหญ่ๆ นั่นหลุด เสียดายแฮงนี่ครับ ผลงาน นี่พอได้ป่นอยู่ พอได้ต้มอยู่พี่น้อง ไป ผมก็ลาพี่น้องเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ นี่แหละพี่น้องผลงาน